มาอีกแล้วว่าซั่นปิ้งไข่หำงัวพี่น้องอ้าวพุ่นน่ะตัวนี้ปิ้งมาเลยครับเด้อปิ้งมาเหลืองแฮมๆเลยฮ้อนๆเลยแล้วก็มีตัวเดียวอันเดียวพี่น้องเด้อครบเสร็จเลยบ่นี่พุ่นน่ะตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งมีอันหนึ่งล่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาหน้าคนเดียวพี่น้องได้เมนูที่เด็ดมาอีกพี่น้องเด้อ <laughs> มาอีกแล้วว่าซั่นปิ้งไข่หำงัวพี่น้องอ้าวพุ่นน่ะตัวนี้ปิ้งมาเลยครับเด้อปิ้งมาเหลืองแฮมๆเลยฮ้อนๆเลย แล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ต้มพี่น้องต้มมาเปื่อยๆเนี่ยแล้วก็มีตัวเดียวอันเดียวพี่น้องเด้อครบเสร็จเลยบ่นี่พุ่นน่ะตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งมีอันหนึ่งล่ะพี่น้อง <laughs> ได้มาสี่สี่คู่อันนี้ อันหำได้มาสี่คู่อันนี้ได้มาอันหนึ่งพี่น้องแล้วก็มีผักเข้าก็มีผักอันผักหนอกพี่น้องผักหนอกใบบัวบกเนาะพี่น้องแล้วแล้วก็มีอ่าสะเดากับผักกรอบๆอันนี้น้ำซุปพี่น้อง <laughs> แจ่วแจ่วมีสองแบบแจ่วอ่าพริกป่นอ่าขมๆพี่น้องตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แจ่วซีฟู้ดเนาะเสียบๆน้ำกันพี่น้องมามาเสียบๆน้ำกันมานี่มาอีกแล้วเมนูที่เด็ดข้าวเหนียวกินหยังก่อนเนาะมันเนาะเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่นว่าลองลองปิ้งเด้อเพิ่นว่าแซ่บเด้อเพิ่นว่า <laughs> นี่นี่ลองเบิ่งผมก็ว่ามันสิแซ่บอีหลีอยู่ละลองนำกันพี่น้องเคยกินเทื่อนึงโอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวนี้เป็นไข่ไข่คือไข่เป็ดไข่ไก่อะไรพี่น้อง <laughs> อือแซ่บของแท้เลย อืมอืมอืม <laughs> ให้แล้วนะอืมอืมลองข้อนี้กันนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ได้บัตรอันอันตัวเดียวได้บัตรพี่น้องครบเสร็จเลยบัตรนี้ไหม <laughs> ตัวเดียวอันเดียวล้างกันเอ้าจำผิดปะเนี่ย <laughs> อืมแซ่บดีพี่น้องอืม <laughs> แจ่วนี่ก็แซ่บ ผมว่ามันแซ่บดีพี่น้อง <laughs> ลองมันเด้อ ลอง ลองตัวต้มมัน หมดก่อนกินเลยล่ะแซ่บอยู่ผมว่า อืม มันคักอยู่เด้อ <laughs> มื้อนี้ลอง ลองครบเสร็จเลย แจ่วนี่แซ่บทั้งสองอย่างพี่น้อง <laughs> แซ่บดี แต่ว่า ให้ผมบอกรสชาติพี่น้อง ปิ้ง ปิ้งกับต้มอ่ะผมว่าปิ้งสิแซ่บกว่า มันหอม มันหอมเหมือนกัน อืม ปิ้งนี่แซ่บกว่าแล้วมันหอม ส่วนยายหลอนมากินน้ำเพิ่นบ่เพิ่นบ่กินพี่น้อง <laughs> มันบ่กล้ากิน อืม แซ่บของแท้อีหลีแบบ <laughs> นี่พี่น้องขอมาอีกรอบนึง ก็เลยจัดให้ มีบางคนบอกว่า ปิ้งเด้อมันว่า แซ่บมันว่า แซ่บอีหลี เกิดมาผู้ใดบ่เคยลอง เอาไปลองนะพี่น้อง บ่ได้หากินง่ายๆเด้อ <laughs> ลม แล้วว่า อันนี้คือทำเอ็นแก้วพี่น้อง รสชาติคือเอ็นแก้ว ส่วนหำนี่ก็แซ่บอีกอย่าง แซ่บดีเด้พี่น้อง แต่ผมว่า สู้แจ่วขมบ่ได้ แจ่วขมแซ่บกว่า อยากได้คนมักนะครับเนาะ น้ำเป็นอะไร กินไปกินมา ดื่มเข่าไปเนาะ <laughs> มีพี่น้องว่า กินงอดก่อน ทั้งกินทั้งยิ้มว่าซั่น บ่บ่ อธิบายบ่ถูกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเนี่ย แต่ผมว่าหม่องอันนี้มันพอมันนี่ แซ่บเหมือนกัน แซ่บอีกอย่างพี่น้องมัน ตอนเอาไปย่างนี่มันนะครับ อืม ลมแห้งเนาะ ว่านนี่ฮ้อนฮ้อน ฝนตกก็ว่านนี่ มีบางคนมันแนะนำมาว่า บ่ข้าวเพิ่นถามว่าบ่ข้าวบ่ บ่ข้าวเลยพี่น้องเนาะ เขาต้มเขาใส่เครื่องเครื่องเคียงหลาย ล้างเกลือดีๆแล้วก็มาต้ม ใส่เครื่องใส่ตะไคร้ใส่อะไรหลายพี่น้อง ดับข้าวเลย ทีเนี่ยเดี๋ยวเปียกน้ำแห้งแก่ข้าว <laughs> ข้าวแซ่บ อืม อิ่มพี่น้อง เดี๋ยวไปยาดอนจิ้มอีกทีหนึ่ง <laughs> ให้คนอยู่บ้านมันได้กินน้ำ เดี๋ยวจะว่าแนวแซ่บบ่แบ่งปันมาจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ สั่งพิเศษมาเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ ให้ไปสั่งน้ำเคียงเหนือนะครับเด้อสั่งพิเศษเพิ่น แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นไม่ได้ก็เคียงเคียงเหนือใหญ่ๆ เคียงเหนือหน่อยมันก็สิบ่ได้บ่หลายนั่นแหละคันเพิ่นบ่เก็บไว้ให้ เก็บสะสมไว้ให้ อืม หอม อันนี้ เวลาผมต้มพี่น้อง หำงัวนี่แยกต้มแยกกัน กับกับตัวนี้เพราะตัวนี้มันเป็นเอ็นนะครับ เวลาต้มมันคันมันบ่เปื่อยมันสิมันสิหยาบ มันสิเหนียว ต้มตัวนี้ให้เปื่อยก่อนแล้วค่อยมาต้มตัวนี้ <laughs> เนาะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปกินอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้คนที่บ้านกินน้ำเนี่ย เอาก็ มื้อนี้ตามคำขอพี่น้อง หำงัวหรือว่า อันทะงัว กับตัวเดียวอันเดียวพี่น้องแซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อจัดให้ตามคำขอพี่น้องขอมา ปิ้งพร้อมแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีลองเบิ่งพี่น้องปิ้งนี่ก็มันหอมหอมมันแซ่บๆพี่น้อง รสชาติออกเป็น มันๆนัวๆนะครับ ถ้าถ้าไข่มันก็คล้ายๆไข่เป็ดไข่ไก่อะไรพี่น้องไข่แดงมันนะครับ เอากะถ้าคลิปสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก ซับสไครบ์ทุกไลค์ทุกแชร์ฝากนำแน่ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับมื้อนี้ยายเราบ่ได้มากินนำส่วนมันมาเพิ่นบ่มาพี่น้องเพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นว่า เอากะ ผู้ใดเข้าเบิ่งขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกระมัดระวังพี่น้องเด้อเอามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ